ดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ความรักในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของความรักคนโสดสนิท คนที่เลิกลากันไปแล้ว คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็รวมถึงคนที่มีคู่ด้วยนะครับ
สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ความรักจะเป็นอย่างไร เรามาดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะครับ อดีตเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของคนโสดสนิทนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ปรับในเรื่องของหลายๆอย่างนะค่อยๆดียิ่งขึ้น เป็นในเรื่องของการปรับใจความรู้สึกของเรานี่แหละ เพราะไพ่ขึ้นเป็นพญายมเนี่ยหมายถึงการที่เราเข้าใจถึงความรู้สึกตัวเราให้เยอะๆนะครับ ในเรื่องต่างๆเมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสร้างพลังใจที่ดี แล้วก็มีกำลังใจ ที่จะทำทุกสิ่งอย่างเนี่ยเก็บเกี่ยวความรักเก็บเกี่ยวให้ทุกสิ่งอย่างมันดียิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับในปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสต่างๆในเรื่องความรักมันมากับคนรอบข้างนะครับแล้วก็พยายามปรับใจตัวเราให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆค่อยๆที่จะเข้าใจตัวเองแล้วก็มีความสุขในทุกๆอย่างที่เราทำให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นทำให้มีความสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะอนาคตดูซิเป็นอย่างไรอนาคตไปขึ้นว่าในเรื่องของความรักเราควรที่จะทำให้ดีที่สุดในปัจจุบันแล้วก็ในเรื่องของความแน่นอนแน่ชัดนะครับในเรื่องความรักมันจะสมหวังได้แต่อย่ารอนานจนเกินไปก็แล้วกันเพราะว่าบางอย่างมันมีไม่ได้มีมาบ่อยๆในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ต่างๆมันก็สามารถที่จะค่อยๆที่จะถูกเติมเต็มและดีที่สุดในสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นเองนะครับเราดูซิว่าความรักนะครับคนที่โสดสนิทจะมีข้อไหมดูซิในปัจจุบัน ในเรื่องของความรักจะมีเข้ามาไหมไพ่ก็ว่ามีโอกาสนะแต่ว่าไอ้โอกาสเหล่านี้มันจะปิดกั้นด้วยตัวเราเห็นไหมไพ่คือมันปิดกั้นด้วยตัวเราแต่มันจะได้รับนะดังนั้นเนี่ยไอ้ความรักที่มันเข้ามาเราก็ต้องสร้างแรงดูดของเราให้ดีเปิดใจตัวเราให้มากๆนะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยในเรื่องของความรักมันอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันมีโอกาสที่เข้ามาแต่เราอาจจะปิดกั้นหรือปัดผ่านในเรื่องความรักที่เข้ามาได้ด้วยนะแล้วเนี่ยต้องเปิดใจให้กว้างๆเข้าไว้ความรักจึงดึงดูดในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับเราดูซิว่าลักษณะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็น อย่างไรนะครับลักษณะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไร สำหรับลักษณะแรกนะครับเขาเป็นคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงเราได้ง่ายนะครับเข้าถึงเราได้ง่ายไปถึงความเข้าใจนะเข้าใจถึงความเป็นความทุกข์ของเราเข้าใจถึงหัวอกของเราว่าเออเรารู้สึกอะไรยังไงแบบไหนเหมือนเป็นคนที่ สามารถที่จะพูดปลอบประโยชน์เราได้นะครับให้เรารู้สึกดีมีสมาธิมีสติมากยิ่งขึ้นนะครับเออมันเป็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีลักษณะที่โดดเด่นเฉพาะตัวที่จะเป็นคนพูดเก่งเป็นคนเจรจาเก่งเป็นคนพูดโน้มน้าวเก่งทำให้เรารู้สึกสบายใจนะลักษณะนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจได้ในห่วงห่วงหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับลักษณะต่อมานะครับเเขาคนนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเนี่ยก็รอคอยนะมันเหมือนเป็นความรักที่รอคอยเหมือนกัน ลักษณะที่สองนี่เป็นในรูปแบบที่เขาก็ค่อนข้างที่จะเข้าหาเราแรงรุกเราหนักอยู่เหมือนกันนะครับเขาคนนี้เป็นคนที่ถ้าหากสังเกตแบบชัดเจนเนี่ยเขาค่อนข้างจะแต่งตัวดูดีนะ smart เลยแหละนะครับในเรื่องของการแต่งตัวดูดีแต่งตัวมี ในเรื่องของอ่าเป็นคนชอบแต่งตัวนะเป็นคนชอบแต่งหน้าแต่งตัวเป็นคนลุคค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นค่อนข้างเยอะนะครับในสไตล์ต่างๆที่เขาแต่งตัวในแต่ละวันอาจจะไม่ซ้ำกันอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องของนิสัยของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ชอบฟังนะครับชอบฟังคนอื่นเล่าชอบฟังตัวเราเล่า ชีวิตเป็นอย่างไรเขาเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับก็ทั้งสองลักษณะเนี่ยก็ถือว่า ก็ไม่ได้แย่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจอย่างไรมากกว่าว่าเราจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดดีกว่าว่าจะสร้างแรงดึงดูดความรักอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นได้บ้างนะดึงดูดความรักให้ เข้ามาอย่างชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ในการสร้างแรงดึงดูดอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการค่อยเป็นค่อยไปนะครับการที่เราจะเปิดใจให้ใครสักคนเนี่ยจริงๆแล้วพูดเนี่ยมันง่ายนะแต่ทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยโดยทันทีนะครับแต่เป็นการที่เราต้องรู้จักปรับใจเข้าใจหัวใจของตัวเราให้ดีให้มากยิ่งขึ้นนะครับการดูแลหัวใจตัวเองการสร้างพลังใจตัวเองเนี่ยมันทำให้ความรักมันดีขึ้นได้ด้วยมุมนี้ด้วยเช่นกันนะครับการที่เราอาจจะต้องหากิจกรรมบางอย่างให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นอาจจะไปช้อปปิ้งบ้างอาจจะทำอาหารกินอาหารที่อร่อยกินอาหารที่ชอบแล้วไม่ต้องไปเร่งรีบกับความสัมพันธ์ที่อะไรที่มีเข้ามามากเท่าไหร่ก็ตามหากเรายังไม่เข้าใจตัวเองหากเรายังไม่รักตัวเองไม่เป็นเนี่ยเราจะไปรักใครได้ยากเลยอันนี้ระวังให้ดีนะครับ ลักษณะในเรื่องของพลังงานดึงดูดเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงพลังงานในจิตใจของตัวเราให้ดีนะครับความเข้มแข็งทางจิตใจแล้วก็ศึกษาดูใจตัวเราอาจจะต้องมีคนให้คำปรึกษานะมาจากผู้คนมาจากเพื่อนนะครับเพื่อให้ขึ้นว่ามาจากเพื่อนจะช่วยเหลือเราดีและในเรื่องของการให้คำปรึกษาว่าเราจะเอายังไงดีในเรื่องของความรักให้คำแนะนำหรือว่าเราควรที่จะเปิดใจกับใครดีมันเหมือนหาใครสักคนมารับฟังเรานะก็จะช่วยได้เหมือนกันในเรื่องของการที่เราทุกข์ร้อนหรือไม่สบายใจเรื่องอะไรอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวบางทีอึดอัดจิตใจได้ด้วยเช่นกันนะแล้วมันทำให้จิตใจตัวเราดีแล้วมันก็เริ่มต้นนะความรักดีเนี่ยเริ่มต้นได้จากปัจจุบันถึงอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับแรงดูดมันก็มาจากแรงใจของเรานี่แหละในห่วงช่วงนี้ก็รักษาใจตัวเราให้ดีก็เป็นพลังดึงดูดความรักที่มันเกิดขึ้นได้ดีด้วยเช่นกันนะครับเราดูซิว่าเราไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง ไพ่ย้ำเตือนในเรื่องของการรู้จักตัวเองนะครับแล้วก็ความรักมันคือความสบายใจความรักคือความสุขความรักคือสิ่งที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วมันเหมือนมีใครสักคนมาอยู่ร่วมโลกกับเราแล้วเรารู้สึกร่วมโลกของเราเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยมีความสุขร่วมกันนะครับแล้วเนี่ยเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปใจร้อนนะครับในเรื่องของความรักมันจะดีขึ้นได้ค่อยๆหาทางออกและค่อยๆปรับใจตัวเราให้ดียิ่งขึ้นทุกๆอย่างก็ค่อยๆดีตามเหตุและปัจจัยสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นเองเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วนะครับดูซิว่าอดีตเป็นอย่างไรในเรื่องอดีตนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เรา ค่อยๆรักษาจิตใจนะครับค่อยๆรักษาจิตใจสร้างพลังใจในการใช้ชีวิตนะในเรื่องของการจะมีความรักอย่างไรการจะเป็นแบบไหนมันเหมือนเป็นการที่เราตกผลึกในเรื่องของจิตใจของตัวเราให้ดีนะครับปัจจุบันไพ่ก็ยังมีความระแวงระวังเรื่องเก่าๆเดิมๆอยู่แต่ซึ่งที่มันแบบเป็นความที่เราต้องคิดเยอะๆเนี่ยมันเป็นความที่มันตกอดีตจนเกินไปมันคิดเรื่องอดีตเยอะจนเกินไปทำให้มันรู้สึก ก้าวเดินต่อในเรื่องของความรักได้ยากนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างพลังใจตัวเราให้ดีนะในเรื่องของการปรับจิตใจปรับความรู้สึกปรับมุมปรับมองและรักษาจิตรักษาใจความรู้สึกที่เรามีซึ่งกันและกันนะครับทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันนะทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะมีคนเก่ามีจะมีคนใหม่มันจะมีอะไรก็ตามที่มันทำให้รู้สึกวนเวียนในหัวของเราส่วนใหญ่เป็นความคิดมากกว่านะครับเราต้องปรับใจตัวเราให้ดีและทำให้จิตใจตัวเรามีความสงบมากยิ่งขึ้นมากกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นความทุกข์ของตัวเราค่อนข้างมากนะครับเป็นพลังใจให้นะอ่ะดูสิแล้วคนเก่าจะกลับมาไหม ไพ่ขึ้นว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเดินผ่านเดินผ่านไปดีกว่าอย่าไปเก็บมาคิดว่าจะมาไม่มาเพราะไพ่ขึ้นว่ามันเป็นสิ่งที่มันหลอกหลอนชีวิตตัวเรานะครับดังนั้นเราสร้างความมั่นใจและเดินหน้าต่อในความรักใหม่ๆจะดีเสียกว่านะครับแล้วความรักใหม่จะมีเข้ามาไหมดูสิ ในเรื่องของความรักใหม่นะครับเป็นในเรื่องของการสร้างพลังใจตัวเราแล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นรักใหม่แล้วไพ่ขึ้นออกเดินทางไปถึงว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นรักใหม่ได้แต่ยังไม่ใช่ช่วงปัจจุบันมากกว่าซึ่งมันต้องรักษาจิตใจตัวเราให้พร้อมก่อนที่จะไปเริ่มรักใครได้นะครับดังนั้นเมื่อเราผลักผลักดันนะผลักดันจิตใจของตัวเราเริ่มต้นรักใหม่รักษาจิตใจตัวเราให้ดีในปัจจุบันและความรักที่ดีถูกเติมเต็มจะไพ่ขึ้นอนาคตมีโอกาสที่จะได้รับรักใหม่ในอนาคตได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับการที่เราจะรักษาจิตใจอย่างไรให้ดียิ่งขึ้น เราดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะครับในเรื่องของความรักให้ในเรื่องความรักของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยดึงดูดความรักเข้าหาเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรักษาจิตรักษาใจนะไพ่ขึ้นเป็นหมอรักษานะครับคือการที่เรารู้จักจิตใจตัวเราแล้วก็เข้าใจตัวเราบางทีอาจจะหาคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะไปหาหมอจิตแพทย์ก็ได้นะบางคนอาจจะแบบเจอเรื่องอะไรบางอย่างมันค่อนข้างกระทบกระเทือนจิตใจกระทบกระเทือนอารมณ์ตัวเองนะเราก็ไม่ใช่เป็นคนโรคจิตนะแต่บางครั้งเราหาคำปรึกษาคนที่เป็น ผู้รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอก็ตามหรือจะเป็นคนที่เขามีพลังเย็นในจิตใจคุยด้วยแล้วสบายใจอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันมันจะทำให้เราออกจากกรงความรู้สึกแย่ๆกรงความรู้สึกที่ไม่ดีจมปลักกับความทุกข์มันทำให้เราเดินหน้าต่อได้มันก็ช่วยได้ในอีกมุมหนึ่งที่จะสร้างแรงดึงดูดในจิตใจของตัวเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการรู้จักหัวใจรู้จักจิตใจตัวเราให้ดีนะครับในเรื่องของการที่เมื่อเราเข้าใจตัวเราแล้วนะครับแล้วก็รักตัวเราให้มากๆในเรื่องของความรักไม่ต้องเป็นห่วงเลยมันมีโอกาสมาได้แต่หากเรายังอมทุกข์อยู่มันก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดใครเข้าหาตัวเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนั้นปรับจิตปรับใจตัวเราให้พร้อมก่อนนะ เราซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับ ส่วนของการที่ไพ่จะเตือนนะคะไพ่เตือนในเรื่องของการสร้างพลังใจไพ่ขึ้นพระพรหมนะพระพรหมเนี่ยหมายถึงเรื่องความเมตตาพระพรหมหมายถึงเรื่องของความรักนะครับเป็นตัวแทนนะแห่งความรักตัวแทนในเรื่องความสำเร็จที่จะเกิดความรักกับตัวเราได้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคาหมายถึงการปล่อยวางปล่อยวางเรื่องต่างๆปล่อยวางเรื่องความทุกข์ปล่อยวางให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกชำระล้างนะครับชำระล้างเรื่องราวไม่ดีในชีวิตในเรื่องความรักเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามก็ปล่อยมันไปนะในเรื่องทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้เราอาจจะต้องไปเสริมดวงนิดนึงอาจจะไปไหว้พระพรหมขอพรกับพระพรหมก็จะช่วยในเรื่องของความรักให้เกิดความสำเร็จและอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีก็ให้ปล่อยมันอยู่ไว้ในอดีตนั่นแหละแล้วเริ่มต้นใหม่รักดีๆก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวเรามากยิ่งขึ้นเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของตัวเราเนี่ยนะมีความที่จะเป็นตัวเองเยอะนะครับเอ่อมันอาจจะด้วยความที่เรามีอัตตาด้วยความที่เรามีกำแพงจิตใจตัวเรามากๆนะครับไอ้มากๆตรงนี้มันมาจากเรื่องของความทุกข์ในอดีตความทุกข์ในจิตใจของตัวเราที่มันก็อยากจะได้ความรักที่ดีนะในมุมมองของเราในส่วนของคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นคนขี้เหงานะและเป็นคนที่มีความต้องการในความรักค่อนข้างสูงมากๆแต่ความต้องการสูงเนี่ยบางทีมันก็ขัดกับเราที่เราอยากมีโลกของเราส่วนตัวมีอีโก้ของเรามีความเป็นตัวเราค่อนข้างมากมันเลยทำให้มันอาจจะย้อนแย้งในบางเรื่องบางส่วนที่มันยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับเรามาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับเรานะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะค่อนข้างชัดเจนว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับเราแล้วก็อยากจะสานสัมพันธ์กับเราเร็วๆวันๆเร็ววันนะเร็ววันเนี่ยหมายถึงเรื่องของความรักที่เขาอยากที่จะเร่งความสัมพันธ์ให้มันดีและความสัมพันธ์ที่มันอยากคบอยากจะชัดเจนเหมือนกันแต่ตัวเรามันก็ยังหน่วงๆอยู่นะมันอยากตัดสินใจอยู่มันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเพราะเขาเราอยากได้คำตอบบางอย่างที่อยากให้เขาแสดงออกมามากกว่านะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราคาดหวังในความรักสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับในความรักนี้เราจะสร้างแรงดูดอย่างไรนะให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์ให้มันตรงกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันต้องทำให้บังเกิดแรงดึงดูดเนี่ยนะไพ่คือว่าต้องฟังหัวใจกันมากยิ่งขึ้นทั้งเราและเขาเลยไม่ใช่เราอย่างเดียวบางอย่างมันไม่ค่อยได้ฟังกันจริงๆจังๆแต่เป็นการที่มันต่างฝ่ายต่างต้องการในสิ่งที่ ต่างฝ่ายที่มันยังแบบคนละเรื่องเดียวกันนะคนนี้ก็อยากได้อย่างนี้คนนี้ก็อยากได้แบบนั้นมันเลยทำให้มันยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องในมุมนี้นะต้องหันมาคุยกันมากยิ่งขึ้นมันทำให้สัมพันธ์ต่างๆที่มันจะให้มันเกิดมันสามารถเกิดได้สิ่งที่มันไม่เคยเกิดมันก็จะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการที่เราอยากได้ความรักแบบไหนมันก็เป็นได้เมื่อเราคุยกับเขามากยิ่งขึ้นกว่านี้นะมันจะเป็นการแรงดูดที่ดีที่เราสร้างร่วมกันนะครับแรงดูดต่อมานะที่ไพ่กำลังจะบอกว่าบางอย่างก็ต้องรอคอยเพื่อจะให้มันเปิดโอกาสให้ซึ่งกันและกันนะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันแล้วก็ฟังหัวใจกันมากยิ่งขึ้นนะส่วนใหญ่แล้วไพ่ก็เป็นการที่ต้องฟังเสียงของหัวใจฟังเสียงของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นฟังเสียงให้มันเป็นความรักความรู้สึกที่ดีและเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็สานสัมพันธ์ให้มันเกิดความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง ในสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันต่างฝ่ายต่างมันต้องมีการร้องขอนะไพ่ขึ้นชูชกเนี่ยมันถึงการร้องขออ่าในสิ่งที่อยากจะได้อันนี้มันไม่อยู่ที่เหตุผลเลยนะมันไม่ได้อยู่ที่ความถูกต้องด้วยแต่มันอยากจะได้ให้เขาเป็นอย่างนั้นมันเป็นการฝืนเพื่อที่จะได้รับอะไรบางอย่างมาดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรบางอย่างที่ฝืนจิตใจนะครับที่ไม่ใช่เป็นตัวเราเองที่ไม่ใช่เป็นตัวเขาเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากใจซึ่งกันและกันต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันจะทำให้เป็นการเริ่มต้นความรักไม่ค่อยดีนักแล้วก็จะทำให้มันเกิดการขัดใจแล้วก็ความไม่ชัดเจนก็จะเพิ่มมากขึ้นได้โดยเช่นกันอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของความรักมันอยู่ที่ความเข้าใจนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และเพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและกด subscribe ด้วยใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรเจ้าชะตาเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าการพัวพันนะความคิดความเครียดหลายๆอย่างที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเราไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแต่มันจะเกิดหลายๆอย่างที่มันเป็นตัวเรานะครับไอ้สิ่งที่มันเป็นตัวเราเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาที่จะค่อยๆปรับจิตปรับใจนะค่อยๆพัฒนาจิตใจให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในตัวคู่ของเรานะเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจเรานะค่อนข้างที่จะดูใจเราว่าจะเออยังไงทำแบบไหนให้มันรู้สึกดีซึ่งกันและกันนะทุกอย่างมันจะพัฒนาต่อไปอย่างไรเนี่ยมันเป็นการที่เราค่อยๆนะค่อยๆคุย ในอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการเข้าหากันนะเป็นสิ่งที่เราปรับใจให้มันจูนตรงกันมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆนะรักษาใจบางอย่างมันก็อาจจะเป็นเรื่องภาวะภายนอกมากกว่าแต่ก็อย่าให้มันเป็นปัญหาในภายในเรื่องของคนในบ้านเรื่องของตัวเราและเขาที่จะนำเรื่องภายนอกมาสู่ภายในเนี่ยมาเราทุกข์ร้อนเรื่องอื่นมาแต่มามามีปัญหาในภายในบ้านอันนี้ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องเริ่มรับฟังกันนะในบางอย่างที่เป็นแรงกดดันแรงผลักดันต่างๆที่มันก็ต้องเห็นใจนะต่างฝ่ายต่างก็ต้องมีความทุกข์ของซึ่งกันและกันไม่ว่าใครจะเจออะไรมาแบบไหนมันก็คือทุกข์นั่นแหละนะครับอย่าไปยึดว่าเอ้ยฉันต้องทุกข์มากกว่ากันเธอต้องทุกข์มากกว่าฉันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันวัดกันไม่ได้หรอกเรื่องของความรู้สึกนะความรู้สึกคือความรู้สึกเมื่อเราฟังกันเมื่อเราเข้าใจกันมันก็คือทุกข์นั่นแหละเมื่อทุกข์แล้วเราเยียวยาจิตใจและรักษาใจกันอย่างไรมากกว่านะครับดูซิว่าเราควรระวังเรื่องอะไรในเรื่องของความรักในปัจจุบันนี้ดูซิ คือการสื่อสารการพูดคุยเลยนะอย่าคุยกันด้วยอารมณ์นะครับไพ่ขึ้นชัดเจนมากนะครับในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการที่บางทีมันคิดกันไปเองว่าต่างฝ่ายต่างคิดอย่างนั้นเอาคงเข้าใจแล้วแหละบางครั้งเราคิดกันไปเองนะบางครั้งเราคิดว่าเข้าใจแต่จริงๆอาจจะไม่เข้าใจก็ได้บางครั้งคิดว่าเขาไม่รู้สึกแต่เขาอาจจะรู้สึกก็ได้ดังนั้นการพูดคุยการสื่อสารการบอกกันคุยเพื่อความเข้าใจด้วยเหตุและผลเนี่ยมันจะช่วยทำให้เยียวยาในเรื่องของความรักเยียวยาในเรื่องของปัญหาไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นหรือบานปลายมากไปกว่าเดิมก็ช่วยได้เช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของการสร้างแรงดูดความรักให้มันดียิ่งขึ้นอย่างไรได้บ้างนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของการสร้างแรงดูดคู่ของเราไพ่คือว่าหมั่นคอยดูแลรักษาจิตรักษาใจเขารู้สึกอย่างไรเฮ้ยเขาจะมีความทุกข์อะไรไหมนะเฮ้ยเขาพอเจอกันแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างในวันนี้นะมีการใส่ใจเรื่องเล็กๆเรื่องน้อยๆที่เราสามารถสร้างให้เขาได้นะครับในเรื่องของการที่เราเข้าใจแล้วก็ เข้าใจถึงความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างก็เป็นเหมือนกันนะครับรักทุกข์รักสุขเก็บทุกข์เหมือนกันนะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลยนะแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าใจถึงความรู้สึกของซึ่งกันและกันมันเป็นการใส่ใจเรื่องเล็กๆมันสร้างแรงดูดความรักที่มันผลักดันในความรู้สึกที่ดีได้ด้วยนะครับ อย่างที่สองนี่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างแรงดูดด้วยการอาจจะพาไปเที่ยวนะครับพาไปเจอโรคพาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปนะสถานที่ใหม่ๆที่เป็นธรรมชาตินะครับหรือว่าไปคาเฟ่ที่ไม่เคยไปร่วมกันหรือไปทาน ดินเนอร์ทานอาหารร่วมกันมันเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีๆเนี่ยให้บังเกิดขึ้นและมันเหมือนพอมันพาไปผ่อนคลายแล้วอะเรื่องของจิตใจภาวะต่างๆมันก็จะถูกเติมเต็มและดียิ่งขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมันก็จะเยียวยาและไม่เกิดปัญหาที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับดูซิในเรื่องของความรักไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมาจากความคิดที่ดีมาจากจิตใจที่ดีมาจากมุมมองที่ดีที่เราเนี่ยต้องมองให้เยอะๆในเรื่องของการจัดการทางความรู้สึกของต่างฝ่ายต่างจัดการนะตัวเราก็จัดการเรื่องของความรู้สึกต้องมีความใจเย็นมากๆไพ่ขึ้นว่าเมื่อเราทำอะไรบางอย่างให้คู่ของเราแล้วเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าเอ้ยทำเพื่อสิ่งนี้ทำเพื่อสิ่งนั้นเพราะว่าคู่ของเรามันความรักมันไม่มี ข้อกำหนดหรอกว่าต้องอย่างไรนะครับแต่เป็นการที่เราเห็นเขามีความสุขแล้วเราก็มีความสุขเขาเห็นเรามีความสุขเราเราเขาเองก็มีความสุขนะแล้วเนี่ยมันคือการที่เรารู้จักกันนะมากน้อยแค่ไหนคำว่าครอบครัวคำว่าความรู้สึกที่ดีความสุขนะครับดังนั้นมันจะบังเกิดขึ้นได้เมื่อเราเห็นอกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะครับไพ่ขึ้นเป็นพ่อแก่ฤาษีนะใครเป็นสายสองสายนี้นะถ้าเป็นถ้าใครแบบศรัทธาเกี่ยวกับพ่อแก่ฤาษีสามารถไปขอพรได้นะครับท่านก็จะช่วย ดลบันดาลนะหรือให้พลังใจรู้สึกดีมากขึ้นในเรื่องความรักมี การขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้หรือพระพรหมก็ได้นะเรื่องของความรักท่านก็ดึงดูดเป็นพรหมลิขิตให้ความรักดึงดูดเข้าหากันได้ดียิ่งขึ้นนะครับเป็นพลังใจให้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและกด Subscribe ใครกดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้ครับ